ประเทศของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจ ที่มีความเปิดสูงมาก เราพัฒนามาเนี่ย โดยอาศัยการค้าระหว่างประเทศ การท่องเที่ยว เป็นเครื่องจักรสำคัญมาโดยตลอด หลายคนไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามูลค่าทางการค้าคือส่งออกบวกนำเข้าของเราเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศเสียอีก ถ้าหากว่าการค้าขายของโลก เป็นไปด้วยดี เราก็จะได้แรงส่งในการพัฒนาเศรษฐกิจ มีโอกาสในเรื่องของการส่งออก มีโอกาสในเรื่องของการสร้างงาน มีโอกาสในเรื่องของการเพิ่มรายได้ หลังจากที่สงครามเย็นสิ้นสุดลง หลังจากที่จีนเข้ามาเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกเนี่ย และการค้าโลกหรือที่เราเรียกว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยติดลมบนเนี่ย เศรษฐกิจไทยก็ไปได้ค่อนข้างดี
ใครใคร่ค้าค้าใครถนัด ผลิตอะไรก็ผลิต แล้วก็แลกเปลี่ยนไปมากันทั้งโลก
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่แลกเปลี่ยนกันไปมาเฉพาะในประเทศตัวเอง หรือในเมืองของตัวเอง ซึ่งโอกาส
หรือคู่ค้าเป็นคู่คู่ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น แนวคิดของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย มันสวนทางโดยสิ้นเชิง กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในรอบประมาณ 30 ปี และก็จะส่งผลรุนแรงไม่เพียงเฉพาะกับประเทศไทยเศรษฐกิจไทย แต่ว่าเศรษฐกิจของโลกทั้งโลก